ยื่นฟ้องกล่าวหานะครับต่อญาติคนป่วยที่ได้ อัดคลิปโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับแล้วก็เอาไปโพสต์ในสื่อโซเชียลออนไลน์นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทั่วประเทศและก็ชาวโซเชียลทุกๆท่านนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้หมอฟ้าซึ่งหมอฟ้าก็เป็นแพทย์ที่จบใหม่นะครับซึ่งได้บรรจุ รับราชการมาเพียง3 เดือนนะครับแต่ว่า ก็ถือว่าได้รับรู้รสชาติจริงๆนอกรั้วมหาลัยว่าไม่ได้สวยงามนะครับซึ่ง ในการทำงานต่อไปก็คงจะต้องมีความ ระมัดระวังยิ่งขึ้นนะครับ ให้ทุกช่องทางนะครับสำคัญที่สุดนะครับในวันนี้ผมในฐานะพ่อและก็ในฐานะทนายความก็ได้มายื่นฟ้องต่อญาติผู้ป่วยนะครับซึ่งเราก็จะถือเรียกว่าจำเลยในคดีในวันนี้ก็ไม่ได้มีความโกรธแค้นนะครับแต่เพื่อเป็นบรรทัดฐานให้กับพี่น้องประชาชนที่ควรคิดดีๆก่อนที่จะทำการใดๆเพื่อเป็นการขัดขวางการรักษาคนป่วยของแพทย์หรือพยาบาลนะครับรวมถึงการถ่ายภาพผู้ป่วยหรือแพทย์ที่กำลังรักษาว่าเป็นสิ่งที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยของสังคมนะครับ ส่วนของผมก็ได้กล่าวหานะครับจำเลยว่าได้กระทำความผิด4ข้อหานะครับข้อกล่าวหาแรกก็กล่าวหาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 393 นะครับซึ่งฐานดูหมิ่นด้วยการโฆษณาครับก็มีโทษจำคุกไม่เกิน1เดือน ปรับไม่เกิน 10,000 บาทข้อหาที่2ก็กล่าวหาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 328 นะครับฐานใส่ความหมิ่นประมาทหมอด้วยการโฆษณาผ่านระบบอินเทอร์เน็ตบนโลกออนไลน์นะครับเพราะการโพสต์ดังกล่าวสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้อย่างกว้างขวางนะครับไม่มีใครที่สามารถหยุดยั้งได้ถ้าคุณเอาข่าวที่ไม่ดีข่าวที่ทำร้ายคนอื่นไปโพสต์ในโซเชียลนะครับแล้วก็ข้อกล่าวหาที่3ได้กล่าวหาว่า จำเลยได้กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติพ.ศ. 2550 มาตรา 49 ประกอบมาตรา 7 นะครับซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนนะครับแล้วก็ปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับแล้วก็ข้อหาสุดท้ายเป็นข้อหาที่ 4 กล่าวหาว่าจำเลยกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพ.ศ. 2562 มาตรา 79 ประกอบมาตรา 26 27 28 นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับทางกับผมหมอฟ้าและก็ครอบครัวฝากความห่วงใยไปยังสามีของจำเลยก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญบารมีหลวงปู่แสงและเกจิอาจารย์ทุกท่านและพระธาตุพระอานนท์ จงดลบันดาลช่วยให้อาการป่วย สามีนะของสามีจำเลยขอให้หายเป็นปกติดีวันดีคืนเพื่อที่ได้มาทำบุญสร้างบุญต่อไปนะครับแต่ว่าในส่วนของจำเลย ก็ที่กระทำความผิดก็จะต้องต่อสู้คดีตามกฎหมายส่วนจะผิดข้อหาอะไรบ้างก็คงจะเป็นดุลพินิจของศาลนะครับไม่เห็นหน้าไม่เห็นชื่อแล้วก็ลงข้อความหมิ่นประมาทไปแต่ยังไงก็ตามนะครับเขาบอกว่า ผู้กระทำผิดย่อมทิ้งร่องรอย ทีมงานทนายความนะครับก็ได้หาร่องรอยว่าจะปรากฏตัวและยืนยันได้หรือไม่นะครับว่าเป็นหมอฟ้า ร่องรอยที่เขาทิ้งไว้ก็คือเสียงครับ เพราะว่าเสียงสามารถระบุได้ 100% เลยครับว่าเป็นหมอ และภาพในคลิปนั้นเพื่อนหมอที่เจอคลิปวิดีโอซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่3เนี่ย และคลิปวิดีโอก็ปรากฏภาพร่างกายและเสียงของหมอก็ส่งคลิปโทษจำเลย4ข้อหาตามที่กล่าวเมื่อกี้แล้วก็ขอ ในส่วนของค่าเสียหายทางแพ่งเนี่ยจำนวนเงิน 300,000 บาทนะครับส่วนจะได้เท่าไหร่หรือยังไงก็คงจะเป็นดุลพินิจของศาลนะครับ
เบื้องต้นคู่กรณีเนี่ยได้ติดต่อทางคุณพ่อ
เบื้องต้นคู่กรณีไม่ได้ติดต่อมาทางคุณพ่อนะฮะก็มีประสานงานไปทางพยาบาล ซึ่งไม่ได้ประสานมาทางหมอผมก็เลยให้เบอร์โทรไว้ แต่ทางญาติผู้ป่วยซึ่งเป็นจำเลยในคดีนี้ก็ไม่ได้โทรติดต่อมาครับ
คือหลังจากเกิดเหตุก็ยังไม่ติดต่อมาเลย
ก็ไม่ได้ติดต่อมาทางผมครับ
ทางเราก็ยืนยันว่าจะดำเนินการ
ก็คงดำเนินคดีเพราะยื่นฟ้องแล้วนะครับก็จะนัดขึ้นศาลวันที่เท่าไหร่นะครับท่านทนายรังสิต
เดือนพฤศจิกายนครับวันที่
วันที่ 14 พฤศจิกายน
14 ครับ เป็นนัดอะไรครับ
เป็นนัดไต่สวนมูลฟ้องครับคือในกรณีที่ทางผู้เสียหายเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยกล่าวหาว่าจำเลยกระทำความผิดจะต้องมีการไต่สวนมูลฟ้องก่อนนะครับแล้วก็คดีนี้ทางทีมทนายไม่ได้ไปแจ้งข้อกล่าวหากับตำรวจนะครับเพราะว่า โอเค